สวัสดีครับ เพื่อนเกษตรกร เศรษฐกิจพอเพียงทั้งหลายครับ มื้อนี้คลิปนี้นะครับ ผมสิพามาเบิ่งอัน เลี้ยงแหนแดงครับ อันนี้เอาสแลนมากั้งนะครับ เฮ็ดบ่อประมาณเมตรยี่สิบ คูณ คูณสามเมตร ความกว้างความยาวครับ เมตรยี่สิบ นี่ครับเอาแหนแดงมาปล่อยเลยนี่ครับ
กำลังติด
กำลังสิติดนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดบ่อโดยซื้อ ผ้ายางดำมาครับ มา อันนี้ซื้อพันธุ์มาจากใดนี่ลุง
จาก อำเภอโคกศรีสุพรรณ
โอ้อันนี้สั่งพันธุ์มาจาก
จากฟาร์มเลย
จากฟาร์มโคกศรีสุพรรณนี่ครับพี่น้อง อันนี้ปล่อยได้ประมาณ สามมือ อันนี้ปล่อยได้สามมือครับพี่น้อง อันนี้กำลัง ขยายครับ ขยายขยาย เดี๋ยวพอมันเป็นแล้วผมเสียวไปใส่บ่อน บ่อเลี้ยงหอยน้ำครับ นี่ครับพี่น้อง แหนแดง คุณสมบัติมันคืออย่างลุง อันนี้
สามารถ ให้อาหารปลาเป็นอาหารปลา ลดต้นทุน อาหารปลา
โอ้มัน สำหรับเป็นอาหารปลาเหรอ
เสริมเป็นอาหารเสริมของปลา
เป็นอาหารเสริมของปลาลดต้นทุนการผลิตในการเลี้ยงปลานะครับนี่ครับ
ไก่
เป็นอาหารเป็ดอาหารไก่ก็ได้นะครับผม อันนี้เป็นแปลงทดลองนี่ครับ
เป็นหอยเป็นปูก็กินได้ เป็นบ่อปลา
เดี๋ยวต่อไปผมเสียไปใส่กับอัน บ่อหอยครับ ที่ผมกำลังทดลองเลี้ยงไว้ใส่กะละมังนะครับ อันแรกครับ ถ้ามันได้ผลผลิตดีนะผมสิ ลองขยายให้ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเบิ่งครับว่าเลี้ยงใส่อันกะละมังนี่มันสิได้ผลผลิตดีบ่นะครับ ถ้าได้ผลผลิตดี
อย่าลอยนะ
การให้อาหารก็ง่าย การดูแลก็ง่าย
น้ำขี้งัวเนี่ย
แล้วก็ สะดวกครับเราบ่ต้องคอยมาให้ อาหารทุกมื้อทุกเช้าทุกแลงครับ การเลี้ยงหอยครับ สองอาทิตย์เรามาให้เที่ยหนึ่งครับ แล้วก็ราคาก็ดีครับ ราคานี่กิโลละยี่สิบบาท ถ้าช่วงขาดนี่ก็ถึงห้าสิบบาทนะครับ อันนี้แหแดงครับ นี่ครับขนาดบ่อครับ อันนี้แปลงทดลองเลี้ยงครับ กำลังขยายพันธุ์ครับสั่งมาจากอำเภอโคกศรีสุวรรณครับ จังหวัดสกลนครนี่ครับ ใกล้ๆกันนี่นะครับ ทางไปบ้านพ่อเฒ่าครับ สถานที่กำลังถ่ายทำอยู่นี่อยู่อำเภอนิคมน้ำอุ่นครับ จังหวัดสกลนครครับ ในเขตพื้นที่ตำบลหนองปิงครับ นี่ครับ เตรียมบ่อดินไว้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้สำหรับคลิปแหนแดงนะครับพี่น้อง ในการเตรียมบ่อดิน อันนี้อากาศมันร้อนหลายก็เลยเอาสแลน มากางไว้ได้จักหน่อยครับ นี่ครับพื้นที่ไร่นา สวน เกษตรกรครับ ไร่นาสวนผสมนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงครับ นี่ครับกระปุก นี่ครับพี่น้อง ทุ่นแดงครับเนี่ย ต้นทุนต้นทุนครับ นนข่าครับข่าตะไคร้ กล้วย กระเจี๊ยบครับ กระเจี๊ยบแดงกระปูครับพี่น้อง นี่ครับ กำลังโครงการ ไร่นาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ อันนี้เราทดลองเพชรได้กินก่อนครับ หอยกะเลี้ยงไว้กินก่อนครับ เดี๋ยวพ่อกินยังค่อยสิขายนะครับ มื้อนี้พามาชมนะครับ มาชมแปลงเกษตร ไร่นาสวนผสมครับ เม่นละกะคลิปนี้กะ ไร่แดงครับนี่ครับ เป็นไร่แดงครับปลูกตะไคร้ไว้รอบครับ มะม่วงครับ มะม่วงปลูกได้สองปีครับ นั่นผมเอามาปลูกครับซื้อมาจากจังหวัดเลยครับ สำหรับคลิปไร่แดงก็ ขอจบเพียงแค่นี้เด้อครับพี่น้อง